ไปเจอร้านชาบูที่วัตถุดิบเนี่ยอย่างดี
ราคา
เซตเนี้ย380ผักก็จัดมาแบบอลังการให้เลือกทั้งชาบูแล้วก็สุกี้ยากิ
มี วันนี้เราพามากันที่ร้าน MAWARI
เป็นร้านที่บรรยากาศโคตรจะดี
ทางร้านจะเสิร์ฟ
appetizer มา 3 อย่างสั่งเป็นเซตสันคอหมูเป็นน้ำซุปทงคัตสึ
เรา เลือก สไลด์
หมูสไลด์เนื้อกันให้แบบจานต่อจานฉันก็สั่งเป็นสุกี้ยากิมาคอหมูจะมีมันแทรกมาแบบนิดหน่อยเซตก็อลังการขนาดเนี้ยพนักงานที่เนี่ยก็น่ารักมาแนะนำน้ำจิ้มให้เราที่เนี่ยอร่อยมาก
เพื่อน สั่น สอง น้อง น้ำจิ้ม
มีทั้งมิโซะแล้วก็ยูสุพอนสึรับรองเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนน้ำซุปจะรสชาติแบบเข้มข้นไม่กินเนื้อที่เนี่ยก็มีหมูอร่อยแบบแสงออกปากวัตถุดิบคุณภาพแต่ราคาดีมากๆอยากให้พวกเธอได้มานั่งตรงเนี้ยว่ามันดีงามขนาดไหนร้านเนี้ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่เข้าใจแหละว่าทำไมถึง
รับ ตัว ใคร วัด อยาก ร้าน
mass ทั้งบริการและคุณภาพบอกได้เลยว่ามันดีตั้งแต่ต้นจนจบกี้ยากิที่เนี่ยจะเป็นสไตล์คันไซรสชาติเค็มนำหวานตามแบบไม่จิ้มก็ว่าอร่อยแล้วนะมาเจอจังหวะที่จุ่มไข่เข้าไปเนี่ยอร่อยแบบหอมนัวเข้มข้นกับเพื่อนเนี่ยโหวตให้ชาบูร้านเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งสำหรับพวกเราโฮตาเตะโลมาก็ไม่ผิดหวังชิ้นหนากำลังดีคิดว่าแถวเลียบด่วนรามอินทราจะมีร้านชาบูสุกิยากิที่จึ้งขนาดเนี้ยขนาดตอนเนี้ยเราอ่ะอยากไปกินอีกแล้วในเซตอะเขาจะมีของหวานมาให้ปิดท้ายสุกานิต้าเปรี้ยวหวานกำลังดีอยากมาลองร้านจะอยู่ในโครงการเดอะกาวเลียบด่วนรามอินทราลองกันได้เลยทุกคนไปลุย
สุ กิน ยิ่ง อร่อย เรา สั่ง ไม่ ห้า แถบ โย ไข่ ไป